สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็รับหน้าที่แทนพี่แว่นวันหนึ่งนะครับพอดีว่าของมันเข้ามาแล้วตอนที่พี่แว่นไม่อยู่บ้านนั่นเองนะครับ ก็พี่แว่นบอกว่าเติมตังไว้ให้แล้วจัดการให้หน่อยนะฮะพี่แว่นพาเจ๊งวันนี้ก็มา featuring กับพี่เองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะฮะเปิดการ์ด ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับแลกตังก่อนอย่างแรกเลย อ้าวไม่ได้อีกแป๊บหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ต้องออกมาถึงถึงหน้าเลือกเลือกไอ้ manager เลยนะครับ จริงๆเขาก็แลกกันที่หน้าเว็บได้นี่แหละแต่ว่าผมอยากจะให้ดู moment ตอนแรกด้วยนะครับ <coughs> จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง อ่ะไปไวๆเลย ให้ไวให้ว่องให้คล่องมารับประทาน นี่ password ก็เกือบจะจำไม่ได้นะ โอ้โห เกือบจะนึกไม่ออกแล้วนะครับ password นี่ครับพี่แว่นเติมมาหนึ่งร้อยห้าสิบเชลน่าจะประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยหนึ่ง หรือหรือเท่าไหร่ มันแถม สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบอ๋อร้อยหนึ่งถูกแล้วนะครับร้อยหนึ่ง ก็แลกได้หนึ่งครั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่งนะครับอืม เสียงพี่เกิลก็ร้องอยู่ หนึ่งครั้งหนึ่ง ไอ ดี โอเคหนึ่งครั้งหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมหนึ่ง ไอ ดี จะได้ทั้งหมดเป็นนี่ครับ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี top สองร้อยสามใบแล้วก็ โอนเลเวลถูกไหม อีกหนึ่งอันที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออโอ้โหอันไหนวะเนี่ย D F D S E สาม E R W เอออันนี้อันบนบน คือชื่อของตัวพี่แว่นแต่ละอันเนี่ย ก็ผ่านการคิดมาพอสมควรนะครับผ่านการคิดมาแบบผมว่าน่าจะคิดเป็นอาทิตย์อะชื่อเขาอะ โอเค ก็ได้มาแล้วนี่ครับผม top สองร้อย ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับสามชิ้นแล้วก็โอนเลเวล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แอบเห็นของเวียดนามเขาให้การ์ดเลเวลสิบห้ามาด้วยนะ นะครับของเราในโดนตัดออกไปซะงั้นนะครับผมเหมือนเหมือน feature เหมือนเหมือนฟังก์ชันรถ รถญี่ปุ่นเลยนะครับ เขาเข้ามาขายในไทยโดนตัดเอ่อโดนโดนตัดฟังก์ชันออกไปนะครับ ก็ พี่แว่นเนี่ยบอกว่าอยากได้วิเอล่านะครับอยากได้แพทริกวิเอล่าบอกเลยว่าเดี๋ยวจัดให้นะครับจัดเป็นตัวอื่นไป โอเค ประเดิมก่อนประเดิมด้วยการตำนานก่อนนะครับ การตำนาน ถ้าเกิดได้วิเอล่าจากตำนานมาเนี่ย มันก็ทดแทนกันได้นะ ผมจำไม่ค่อยได้ปกติพี่แว่นเขาเปิดเพลงหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเปิดนะเงียบกิ๊บ มาของจริงแล้วนะครับผมคลิปนี้พาเจ๊งไม่มีอะไรมากฮะ ราคาณตอนนี้นะครับผมที่พี่เปิดอยู่นะครับบ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จริงจังสัตว์ตัวที่แพงที่สุดแน่นอนครับผมแพทริกเวียร่าครับแม่งเก้าสิบเก้าล้านคิดว่าราคาขายจริงน่าจะเกินร้อยนะฮะนี่ครับแพทริกเวียร่าโคตรพ่อโคตรแม่ ซี ดี เอ็ม นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุดนะครับเหมือนเอายาย่าตัวเล่มาผสมพันธุ์กับพ็อกบานะครับทั้งรูปร่างดีหนาแข็งแกร่งแล้วก็สูงรวมไปถึงแย่งบอลได้โคตรแจ่มนะครับนี่ฮะอึดเก้าสิบเอ็ดแข็งแกร่งเก้าสิบเอ็ดมึงให้แปลกหรอกที่มึงจะ ร้อย เอ็ม นะครับถัดลงมาเป็นโทนี่ครับผมถัดลงมาอีกเป็นเชฟชังโก้นะครับตัวนี้ตัวส่วนตัวผมเองนะผมอยากได้เชฟชังโก้ที่สุดนะครับผมรองลงมาคือลูก้าโทนี่ นะครับคือทำไมถึงอยากได้ลูก้าโทนี่รองลงมาจากเชฟชังโก้เพราะว่าตัวใหญ่ๆผมมีเยอะแล้วนะครับ อยากได้เชฟชังโก้มาเติมเต็มความคล่องตัวความคมมากกว่า กาก้าเครสโปเมอร์เตเซเกอร์ว่ะ ไอ้แค่ปีนี้นี่สูงมาสองเอ้ยราคาขึ้นมา ยี่สิบ ล้านเลยนะบวกหนึ่งเมอร์เตเซเกอร์เก่งจริงนะครับสำหรับปี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับทั้งเร็วทั้งสูงนะครับรู้สึกว่าจะใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็รูฟนิสลอยครับปีนี้เร็วนะครับเฟอร์ดินานด์ครับรีบๆเปิดรีบๆได้กันนะเพราะว่าต่อไปมันจะเป็น Limited Edition แล้วนะครับ นะหลังเราเซอร์อัปเดตไปมันจะเปิดไม่ได้แล้วนะฮะมันจะไม่มีในรายชื่อนี้ละ แล้วก็เหยินครับโรนัลดินโญ่ที่หลายๆคนรอคอยราคาถูกกว่าที่คิดนะ ปีนี้ stat แล้วก็พลังแฝงดีกว่า ศูนย์เจ็ด ซะด้วยนะครับผมแต่ราคาเริ่มต้นมา สิบสาม ล้านเท่านั้นเองที่เหลือก็ตามมีตามเกิดครับ ไม่เอาออกเลยนะ สักใบนะ มาดูกันว่า ดวงผมกับการเปิด ไอ ดี พี่แว่นเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดทีละใบ เออใบแรก เฮ้ยลำพาดว่ะ เอาเรื่อง ห้าล้านเลยนะ เฮ้ยฟิโก้เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยหลุยฟิโก้ของจริงนะฮะคือตัวนี้ใช้งานได้แทนโรนัลโดเลยนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิด ไอ ดี ผมเองนี่กูว่าแม่งได้ตัวละหมื่นชัวร์เลย เฮ้ยมันมาจากไหนบ้างวะเนี่ย ฟิโก้ เอ้ย ทำเหมือนแบบ ทำเหมือนแบบ top ห้าสิบอะ top สองร้อยนะเฮ้ยไป เฮ้ยเคสโป อะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มัน top สองร้อยจริงไหมครับ โอ้ย เออคือไม่อยากจะนึกถึงสภาพ ของตัวเองอะของตัวเองจะเป็นยังไงอะ ไม่ไหวแล้วนะ คือพี่แว่นได้แลมพาร์ดได้ฟิโก้ได้เครสโป ไอ้เหี้ยช็อกแป๊บหนึ่ง เอ้ยขอให้มันเป็น ไอ ดี ตัวเองได้ไหมเนี่ย โอ้โหเฮอร์นันเครสโปครับแล้วก็เอ่อแลมพาร์ดกับฟิโก้ฟิโก้นี่โอเคอยู่คือฟิโก้ในความสามารถคล้ายๆโรนัลโดคือเล่นริมเส้นได้เล่นกลางรุกได้แต่เครสโปเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านไงประเด็น เออ เดี๋ยวรอให้พี่แกมาขายเองนะฮะ ก็ ไม่บอกด้วยเดี๋ยวให้เปิดเอาเองนะครับ คือเป้าหมายเขาเนี่ยอยากได้เป็น ตูเล่เอ้ยทุยอะไรนะวิวิเอล่านะครับแต่ได้มาสามตัวนี้ก็ร่วมๆ เคสโปยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าเป็น สามสิบเก้ารวมๆสี่สิบ นะครับโอ้โหนี่เปิดการ์ด top สองร้อยได้เครสโปได้แลมพาร์ดได้หลุยฟิโก้ ผมไม่อยากกลับไปเปิดดีตัวเองเลยนะครับ คือผมเดาว่าเปิดดีตัวเองนี่สองหมื่น ห้าแสน สองแสนชัวร์ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับโอเควันนี้นะครับผมละ พี่แว่นพาเจ๊งเอ้ย KirosZ นะครับ <laughs> ก็ตามกันไปนะครับผม อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เป็นไปตามนี้นะครับสำหรับการเปิดการ์ดแลกเชลอ่า ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี Top สองร้อยคูณสามใบนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้าเกิดมีโอกาสจะทำแบบนี้อีกนะครับก็ขอให้พี่แว่นไม่ว่างบ่อยๆแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ